อ๋อ มันอยู่แถวตรงต้นไม้อะค่ะ มันห้อยลงมาค่ะ ใช่ แล้วก็มีแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก แบบเยอะมากๆเลยค่ะ
คือเราอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ใช่ หนูชอบมานั่งเล่นกับเพื่อนๆแถวนี้ค่ะ นั่งเล่นกันตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้
แล้วคือมันมีงูอย่างนี้เป็นประจำ
ใช่ค่ะ มันจะโผล่ออกมาบ่อยมาก
มันนอกจากงูเหลือมเนี่ยมันมีงูอะไรอีกบ้างหรือเปล่า
มีงูตัวเล็กๆอะค่ะ แบบเช่นงูจงอางอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนลูกลูกมันอะค่ะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้นี่แบบมันเรากลัวกันไหมมันนั่งอยู่แถวนี้ด้วย
กลัวแบบกลัวมาก มันจะห้อยตามต้นไม้ ไม่ใช่มีต้นไม้เดียวนะคะ จะมีตรงนี้ แล้วก็ข้างในอีกค่ะ
ไอตัวที่เมื่อวานเขาโพสต์กันเนี่ยมันใหญ่สุดที่เคยเจอหรือยัง
ใหญ่หนูว่าใหญ่แล้วนะคะ ประมาณเจ็ดเมตรได้อะค่ะ
คุณลุงเออเห็นของลุงเลี้ยงไก่เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีงูเข้ามากินมาอะไรบ้างไหม
มีครับ
บ่อยหรือเปล่าครับ
ก็มีบ้างนานๆมาแบบนานๆมาทีอย่างเงี้ย
ตัวแค่ไหนเวลาเข้ามา
เข้ามาก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
คือแล้ว
ตัวเล็กพอ
ครับ
ตัวเล็กก็จับใส่ถุงแล้วเอาไปปล่อยข้างนอก
แล้วอย่างไก่ที่โดนกินเนี่ยเป็นยังไงเป็นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือลูกเล็กๆอย่างนี้
ตัวไก่
ตัวตัวไก่เลย
ตัวไก่
มันแล้วอย่างนี้นี่แบบเราอยากร้องเรียนไปยังไงดีว่าแบบเอ้ยงูมันเยอะอย่างเงี้ยควรจะมีใครเข้ามาทำอะไรบ้าง
มัน มันร้องเรียน ถึงมันยากนะพูดตรงๆอ่ะ เพราะมันจับมันจับยากมันอยู่ใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ย
อืม มันแพร่พันธุ์กันเยอะ
มันไม่ได้เออมันก็แพร่พันธุ์ของมัน ก็ต้องปล่อยแหละ
เคยเจอตัวใหญ่สุดแค่ไหนของคุณลุง
เท่าขามี
เข้าขา
น่องน่องขาล่างอะนะ
อืม
ข้างล่าง
ครับ
มี ไอ้ตัวเล็กก็เยอะเหมือนกัน
แล้วมันสร้างแบบว่าความแบบเอ่ออุปสรรคในการใช้ชีวิตไหมหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญ
มันก็ มันก็ธรรมดาแหละ ถ้าพูดถึง
ครับ
มันก็ต้องชิน <laughs> มันทำยังไงได้ล่ะ
ครับ
นี่โอ้โห
เออ
ตัวใหญ่
ต้องมากลางคืนนะกลางคืนส่วนมากจะวันนั้นลูกเขยยังโดนกัดเลย
งูเหลือมเหรอหรืองูอะไร
ใช่ใช่
เป็นพวกงูเหลือมส่วนมากงูเหลือม
งูเหลือมงูงูงูเห่ามีหมดอ่ะ
แล้วมันเคย
งูแสงอาทิตย์ก็มี
โอ้โหแล้วอย่างนี้มันเข้าบ้านคุณป้าอย่างนี้คุณพี่กันตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
เข้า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 กันหลายคนอยู่
แต่เขาไม่ทำอะไรใครหรอก
แต่เขาไม่ทำอะไรนะ
หมายถึงงูไม่ทำอะไร
มาเขาก็ไป
ใช่มาเขาก็ไปคือว่าเขามาหาอาหารกินอะไรแบบหนูอะไรอย่างเงี้ย พวกหนูพวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เชื่อว่ามันมีเป็นร้อยตัวไหมพี่
ก็ถาม
เราก็ไม่เคยเห็นขนาดนั้นหรอก
ไม่ถึงนะ แต่ว่าเขา
เอ็มเอ็มเดิน
แต่เขามาเขาก็มาแค่ให้เราเห็นแค่นั้นแหละแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขา คือว่าปล่อยให้เขาไปแค่นั้นแหละ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ